แจ้งเตือนภัยประสบการณ์อุทาหรณ์เตือนให้ระวังของแรงงานไทยในเกาหลีใต้ เรื่องมีอยู่ว่าแรงงานไทยเพิ่งย้ายเข้ามาทำงานได้ สอง เดือน เดือนแรกขอลาไปแล้ว หนึ่ง วัน เข้าเดือนที่ สอง ประจวบกับวันหยุดชูซอกก็เลยขอลาเพิ่มอีก หนึ่ง วัน เพื่อที่จะได้กลับบ้านยาวๆ หัวหน้างานก็บอกลาได้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรก่อนวันกลับบ้าน หัวหน้าก็ได้เรียกเข้าไปเซ็นเอกสาร ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นเอกสารอะไร คิดแค่ว่าเป็นเอกสารใบลาที่ต้องเซ็นปกติก่อนกลับบ้าน พอออกมาจากออฟฟิศก็ได้ออกมาถามเพื่อนว่าตอนกลับบ้านได้เซ็นอะไรไหมเพื่อนบอกว่าไม่ได้เซ็นอะไร ก็เริ่มพากันเอ๊ะแปลกๆ ต่างก็คิดว่าเป็นช่วงเทศกาลเลยต้องเซ็นหรือเปล่า และที่สำคัญคือเซ็นไปแล้วด้วย ถึงเวลาก็กลับบ้านตาม plan ที่กำหนดไว้ และได้เดินทางกลับมายังเกาหลีเพื่อทำงาน หลังจากวันหยุดและวันลาครบกำหนดทำงานได้ สามสิบ นาที หัวหน้าก็เรียกเข้าไปออฟฟิศ สักพักก็ได้ออกมาตามเพื่อนเข้าไปด้วย สรุปเอกสารที่เซ็นไปคือใบลาออกจ้า เจ้าตัวก็บอกไม่รู้เพราะขอลาเพิ่มจากวันหยุดซูซอแค่หนึ่งวัน หัวหน้าดันบอกว่าสิ้นสุดการทำงานของคุณไปแล้ว เช็คในระบบ อี พี เอส ปรากฏว่าเรียบร้อยจ้า มีเวลาอยู่ในเกาหลีได้อีกแค่ สิบเก้า วัน ที่สำคัญคือย้ายงานครบ สาม ครั้งแล้วด้วย สรุปเรื่องนี้เถ้าแก่ก็จะพาไปที่ศูนย์โคยงว่าจะทำยังไงได้บ้าง ฉะนั้นแล้วก็อยากฝากให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับแรงงานไทยในต่างแดนนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นเอกสารอะไรห้ามเซ็นเด็ดขาดค่ะ หรืออาจจะใช้แอปแปลภาษาก่อนการเซ็นเอกสารทุกครั้ง เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ไปนั่นเองจ้า ขอบคุณอุทาหรณ์เรื่องเล่าจากตตนายฮ้อยที่มาในเมนใต้คลิปนะคะ